สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเพจเรือสำราญเริ่มจากศูนย์ทุกท่านนะครับผม วันนี้จะพาไปดูเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกเจ้าของสถิติโลกตอนนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง วันนี้ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ ณ บาร์เซโลนา เราจะพาไปพบกับ Wonder of the Sea จากบริษัท Royal Caribbean นะครับ ลำที่จอดอยู่ข้างหลังนะครับเนี่ยเจ้าของสถิติโลกตอนนี้ ส่วนข้างหน้าที่เห็นอยู่นี่เป็น Norwegian Epic ครับ ลำที่เราทำงานอยู่นะครับผม สำหรับ Wonder of the Sea นะครับ ลำข้างหลังนี้ ลำนี้ขนาดนี้ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ตันนะครับผม ไม่ต้องถามนะครับว่าใหญ่กว่าไททานิกไหม ใหญ่กว่าเยอะครับ ใหญ่กว่า ห้า เท่าเลยนะครับ มีประมาณ สิบแปด ชั้นครับผม สูงนี่ประมาณวัดจากน้ำทะเลขึ้นไปนี่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีใต้น้ำอีกประมาณสัก สิบ เมตร ความยาวนี่ สามร้อยหกสิบสอง เมตรนะครับผม ยาวมาก มี สิบแปด ชั้น แล้วก็รับแขกได้เต็มที่นี่เกือบ เจ็ดพัน นะครับ ลูกเรืออีกประมาณ สองพันสามร้อย รวมๆแล้วก็ประมาณสัก เก้าพันสามร้อย คนเลยนะครับ เรือลำเนี้ยเป็นคลาสแบบ Oasis Plus ต่อในอู่ฝรั่งเศสครับ เพิ่งเสร็จปีนี้นี่เองครับผม มูลค่าการก่อสร้างก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท อื้อหือ มูลค่าการก่อสร้างนี่แบบมหาศาลมากครับผม นี่ครับ วันนี้จอดอยู่ข้างกันครับที่บาร์เซโลนา ในวิดีโอนี้อาจจะดูไม่ยาวมากเท่าไหร่ครับ แต่ของจริงนี่โอ้โห สุดๆครับ เดินจากหัวเรือถึงหางเรือนี่คือเหนื่อยครับ แล้วก็มีคนไทยทำงานอยู่ที่นี่ด้วยนะครับผม นี่ครับท้ายเรือนะครับ ถ่ายมาให้ดูกันแบบว่าของจริงเลยครับเนี่ย ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ